ทางด้านวอชิงตันโพสต์หนังสือพิมพ์ที่ได้รับความนิยมแพร่หลายในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกตีพิมพ์รายงานวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศฉบับล่าสุด โดยระบุว่าไทยเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงอันดับ2ที่จะเกิดการรัฐประหารเป็นรองเพียงประเทศบุรุนดีในทวีปแอฟริกา นั่นคือภาพสะท้อนที่ต่างชาติมีต่อประเทศไทยในขณะนี้ บทความดังกล่าวถูกโต้อย่างทันควันจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.โดยระบุว่าความเสี่ยงในการเกิดรัฐประหารที่รายงานดังกล่าวระบุนั้นมีเพียง11%และค่าสถิติไม่สามารถชี้วัดเหตุการณ์ในอนาคตได้พร้อมกับแสดงความเชื่อมั่นว่าจะไม่เกิดการรัฐประหารซ้อนขึ้นอีกในอนาคต
เชื่อไหมล่ะเล็กเชื่อไหม ก็คือฝรั่งก็พูดไปคนไทยมีสมองรู้จักคิด เราอยู่ในพื้นที่อยู่ในพื้นที่เองเรารู้อะไรเป็นอะไรนะครับและเรื่องนี้ผมพูดไปแล้วเมื่อวันที่3 ตุลาคม วันให้นโยบายไงก็บอกแล้วเรื่องปฏิวัติรัฐประหารเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วไม่มีครับ
ในช่วงระยะเวลา 85 ปีของการปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ประเทศไทยผ่านการรัฐประหารมาแล้วทั้งสิ้น 13 ครั้ง ยังไม่นับรวมความพยายามในการรัฐประหารที่ไม่ประสบความสำเร็จอีกจำนวนหนึ่ง ทำไมประเทศไทยถึงสามารถทำรัฐประหารได้สำเร็จมากมายขนาดนี้
ดรครับจากกระแสข่าววอชิงตันโพสต์ที่มีการตีพิมพ์นะครับว่าไทยมีโอกาสเสี่ยงรัฐประหารรองจากแค่หนึ่งประเทศเท่านั้นก็คือบูรุนดี
ครับ ครับ
ดรมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับดรครับ
คือความเสี่ยงเนี่ยมันก็มีอยู่ทุกประเทศนั่นแหละ
ครับ
ประเทศไทยเราเนี่ยก็มีแบบประวัติศาสตร์มันเยอะไง มันยาวนานมันมีรัฐประหารเยอะ
ครับ
อาจจะถือว่าเป็นสถิติโลกก็ได้นะ
ไม่แน่ครับดร
มีมากครั้งที่สุดเลย ตั้งแต่ปี 2475เป็นต้นมาจริงๆเรามีก่อนหน้านั้นแล้วรศ 130 สมัยรัชกาลที่6เนี่ยเราก็มีปฏิวัติ
13 อ๋อ ครับ เรามีอีก
เขาเรียกว่าปฏิวัติรศ130 ซึ่งผู้นำการปฏิวัติก็คือร้อยเอกขุนทวยหารพิทักษ์
ครับ
ซึ่งคือชื่อนี้คนไม่รู้จักแต่คนรู้จักชื่อแกในนามหมอเหลง
ครับ รู้จักครับ
หมอเหลงไงซอยหมอเหลงอยู่ตรงเนี้ยนะทำไมซอยหมอเหลงหมอเหลงก็เป็นคนแรกที่จะคิดแล้วปฏิวัติเพื่อกู้กอบกู้ให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย
ครับ
นะครับในครั้งนั้นก็สมัยรัชกาลที่6ซึ่งตอนนั้นทหารตำรวจทหารเรือนี่ทะเลาะกัน
เออ
ทะเลาะกับเสือป่า
ครับ
เสือป่านี่แหละมีปัญหานะครับก็เลยเกิดกรณีที่จะ
ของ
ปฏิวัติแต่ว่าเผอิญ โดนล้มซะก่อน
ครับ
นะฮะก็เลยโดนจับจำคุกแทนนะครับแต่รัชกาลที่6ท่านก็มีความเมตตาปราณีก็คือไม่ประหารชีวิต
อืม
ก็ให้ขังไว้จนกระทั่งถึง รัชกาลที่ 7 ถึงคณะราษฎรมาปฏิวัติประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเรียกว่าในวันที่
ครับ
24 มิถุนายน 2475 นะครับนั่นก็ประมาณสักกี่ปีมาแล้ว80
ครับ
กว่าปีมาแล้วนะ 85 ปีมาแล้วนะปีนี้ปีที่
ครับ อืม
85 แล้วนะครับเราก็มีการเปลี่ยนจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยเรียกว่าเป็นการอภิวัต
ครับ
หรือว่าเป็น revolution ครั้งแรกในประเทศไทย
อ๋อ ครับ
นะเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่จริงๆถือว่าเป็นการปฏิวัติครั้งเดียวก็ได้
อืม
ในประเทศไทย
กับ 2475
2475 เพราะที่เหลือไม่ใช่ปฏิวัติอะไรเลย ที่เหลือคือการเขาเรียกว่าคูเดต้า ก็คือเป็นการแค่รัฐประหาร
ประหารไม่ใช่ปฏิวัติ
เปลี่ยนรัฐบาลไม่ได้ปฏิวัติอะไรเลยทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะๆการปฏิวัตินับได้แค่ครั้งเดียวก็คือ2475เท่านั้นเองนะครับ
เปลี่ยนการปกครอง
เปลี่ยนการปกครองจากระบอบเดิมเป็นระบอบใหม่
ครับ
จากนั้นมาก็ระบอบเดิมนี่แหละแค่เปลี่ยนคณะรัฐบาลแล้วก็เปลี่ยนรัฐธรรมนูญมาเรื่อยๆ
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับแรกก็ใช้มานานนะครับ
ครับ
แต่ถึงไป วันระยะหลังๆเนี่ยหลังจาก2490เป็นต้นมาใช้แป๊บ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 ปีหนึ่งปีหนึ่ง2 ปี
ถูกต้องครับเปลี่ยนตลอด
เปลี่ยนตลอดเลย นะครับอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
อืม
หลังจากหมอเหลงแล้วนะครับคนที่มาปฏิวัติก็คือ พันเอกพญาพหลพลพยุหเสนานะครับกับสามทหารเสือเลยพญาทรงสุรเดชกับพญาฤทธิ์อาคเนเนี่ยเขากอดคอกันรัฐประหาร
พยุหเสนา ครับ อืม
นะโดยการ ปฏิวัติครั้งแรกเนี่ยเขาก็ไปตั้งที่ ลานพระบรมรูปทรงม้า
ครับ
สวมรอยว่าจะสวนสนามสาบานธงหรืออะไรทำนองเนี้ยนะ
เออ ครับ
แล้วก็ยึดอำนาจเลย
อืม
ทหารที่มาก็ไม่รู้อิโนอิเน
ครับ
แต่ก็ยึดจนสำเร็จ นะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในประเทศไทยหลังจากนั้นมาเราก็มี ประธาน เรียกว่าประธานคณะราษฎรนะครับหรือประธานราษฎรก็คือนายกรัฐมนตรีปัจจุบันนี้แหละแต่ก่อนเขาไม่เรียกนายก
ครับ อืม ครับ
เขาเรียกประธานคณะราษฎร
ประธานคณะราษฎร
ก็คือเป็นนายกคนแรกที่เรารู้จักในชื่อพญามโนปกรณ์นิติธาดา
ครับ
แต่แล้วพญามโนปกรณ์ปกครองไปสักระยะหนึ่ง
อืม
ก็ร่วมกับพญาทรงสุรเดช
เออ
คิดจะกอบเอาระบอบเก่ากลับมาใช้ใหม่
ครับ
อ้าวพญาพหลบอกเอ้ยไม่ได้ นะกรณีนี้เกิดจากกรณีที่เขาเรียกว่าสมุด ไอ้อะไรเค้าโครงเศรษฐกิจของอาจารย์ปรีดีเนี่ยแหละอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ก็เป็นฝ่ายพลเรือนในการเปลี่ยนแปลงการปกครองใช่ไหมอาจารย์ปรีดีก็เขียนเค้าโครงเศรษฐกิจมาปรากฏว่ามันไปคล้ายๆกับพวก
ครับ
socialist นะสังคมนิยม
ครับ
ซึ่งทาง ฝ่ายรัฐบาลก็ไม่พอใจจะมีการปฏิรูปที่ดินปฏิรูปทรัพย์สินเก็บภาษีอะไรต่างๆเพื่อให้มาเป็นรัฐสวัสดิการมากขึ้น
อืม ครับ
ก็ไม่ยอมกันเพื่อไม่ยอมปั๊บก็จะอาจารย์ปรีดีต้องโดนเนรเทศอยู่ต่างประเทศ
ครับ
นะเสร็จแล้วพญาพหลก็เลยปฏิวัติ
อืม
ปฏิวัติเสร็จก็เชิญพวกคณะราษฎรกลับมาช่วยแก้ไขปัญหาบ้านเมืองต่อไป
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็มาเรื่อยๆแต่ในปีถัดมานั่นเองนะครับ
ครับ
ประเทศไทยก็ประสบเหตุการณ์กบฏครั้งแรก
อ่า
กบฏแบบทันสมัยมากนะโดยใครโดยหม่อมเจ้าบวรเดชกฤษดากร
เรท ครับ
นะก็เรียกว่าพระองค์เจ้าที่พระองค์เจ้าบวรเดชเนี่ยพระองค์เจ้าบวรเดชท่านเป็นอดีตเสนาบดีกระทรวงกลาโหม
ครับ อืม
เสร็จแล้วท่านก็ไม่ได้ดำรงตำแหน่งในขณะที่เปลี่ยนแปลงการปกครองเพราะเจ้าฟ้าบริพัตรท่านมาเป็นใช่ไหมว่าดูแลแทน
ครับ
พระองค์เจ้าบวรเดชเนี่ยก็รวบรวมกำลังจากหัวเมืองเยอะแยะเลยติดต่อกองกำลังที่ยังจงรักภักดีต่อ รัชกาลที่7เนี่ยเพื่อมายึดอำนาจคณะราษฎรคืนเรียกว่าคณะกู้บ้านกู้เมือง
ครับ อืม
นะกู้บ้านกู้เมืองก็เดินทางมายึดหลายที่เลยสุดท้ายไปตั้งฐานที่มั่นแถวแถวดอนเมืองหลักสี่
ครับ ครับ อืมเข้ามาใกล้แล้ว
เข้ามาใกล้แล้ว จอมท่านพญาพหลก็ตกใจอยู่ ก็เลยเรียก พันตรีหลวงพิบูลสงคราม
ครับ
นะก็คือจอมพลปเนี่ยนะที่เรารู้จักกันจอมพลปเนี่ยตอนนั้นยังเป็นแค่หลวงพิบูลอยู่
พันตรีเออ
หลวงพิบูลก็ดำเนินการรวบรวมทหารที่ทันสมัยทั้งหมดในยุคนั้นไปรถไฟเลยนะสมัยนั้นไม่มีรถยนต์นะวิ่งกรุงเทพดอนเมืองเนี่ยไม่มีรถยนต์ต้องไปรถไฟไปรถไฟแล้วก็ไปยิงกันอุลุมบอลกันแถวแถวทุ่งหลักสี่
ครับ รถไฟ ครับ
ทุ่งหลักสี่ก็อยู่บริเวณที่วัดพระศรีมหาธาตุตอนนี้
อืม
โอ้โหยิงกันระเบิดระเบ้อปรากฏว่าฝ่ายกบฏสู้ไม่ได้ก็ถอยทัพกลับไปที่โคราช
ครับ
ฝ่ายคณะราษฎรฝ่ายรัฐบาลก็ตามติดเลย
อืม
จอมพลปกับ พวกนายทหารหลายคนนะที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็มีเนี่ย
ตามไป
ร้อยตรีประภาสจารุเสถียรตอนนั้นเป็นร้อยตรีตุอยู่
ครับ
ก็ดำเนินการวิ่งตะลุมบอลไปยิง ยิงขั้นตะลุมบอลกันเลยนะตอนนี้คงผอม <laughs> คงวิ่งเก่งไปยิง หัวหน้าคณะกบฏ
ครับ
หัวหน้าแม่ทัพกบฏ
อืม
ก็ได้ไม่ใช่พระองค์เจ้าบวรเดชนะก็คือแม่ทัพฝ่ายกบฏก็คือพญาศรีสิทธิสงคราม
ครับ ครับ
ดิ่นท่าราบ
อืม
ดิ่นท่าราบเนี่ยเป็นพ่อของแม่ของพลเอกสุรยุทธ์อีกทีหนึ่ง
อืม
ก็คือเป็นตาของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นี่แหละ
ครับ
นะดิ่นท่าราบเนี่ยก็เป็นแม่ทัพใหญ่ฝ่ายกบฏนะก็โดนยิงเสียชีวิตก็เลยดังนั้นกองทัพกบฏก็เลยถอย พระองค์เจ้าบวรเดชก็ไปลี้ภัยที่อินโดจีนฝรั่งเศสเป็นต้นนะครับก็คือนี่คือเรื่องแรกกบฏครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ชาติไทย
ครับ
นะเห็นไหม
โหมีที่มาที่ไป
มีที่มาที่ไปมีปฏิวัติแล้วก็มีกบฏ
อืม
กบฏเสร็จก็มีรัฐประหาร
อ่า
ปฏิวัติครั้งต่อๆมาเป็นรัฐประหารหมดเลย
ครับเปิดตัวครั้งเดียว
ต่อมาก็มีการ เลือกตั้งนะมีช่วงถัดจากนั้นมาถัดจากกบฏบวรเดชมาแล้วเนี่ยประเทศไทยก็ค่อนข้างราบรื่นนะประชาธิปไตยเนี่ยตั้งแต่2476จนถึง2490เป็นต้นมานะครับ
ครับ อืม ครับ
เป็นประชาธิปไตยแบบค่อนข้างสมบูรณ์แบบ
อืม
ปีมีเว้นวรรคเป็นครั้งคราว
เป็นนิดหน่อย
เป็นครั้งคราวสมัยอย่างสมัยของ การเข้ามาบุกของญี่ปุ่น
ครับ
ใช่ไหมญี่ปุ่นไทยก็ ยกธงเป็นพวกญี่ปุ่นด้วย
ถูกต้องครับในยุคนั้น
นะ ใครอย่าไปคิดว่าแหมญี่ปุ่น เราเป็นฝ่ายสัมพันธมิตรไม่ใช่เราเป็นฝ่ายอักษะ
ในยุคนั้น
ในยุคนั้นเราเข้าข้างญี่ปุ่นเต็มที่
ครับ
อาวุธยุทโธปกรณ์ซื้อจากญี่ปุ่นเพียบเลย
อืม
เรือแม่กลองเรือท่าจีนในของไทยก็ต่อจากญี่ปุ่นมาลำนั้นนะที่เป็นอนุสาวรีย์อยู่นะ
ครับ
แล้วก็มีเรือดำน้ำญี่ปุ่น
อ่า
เครื่องบินก็เป็นแบบญี่ปุ่นหลายลำอันนี้ก็ผ่านไปจนทั้งถึงว่า2490 มีการปฏิวัติให้จอมพลป.เป็นนายกใหม่จอมพลป.นี่โดนข้อหานี่เลยนะ
ครับ อืม ครับ
ข้อหาอาชญากรสงครามนะ
ร้ายแรงเออ
ก็เป็นพวกญี่ปุ่นไงแต่นายปรีดีก็ช่วยไว้ในการบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้ว
ครับ อืม
ศาลเนี่ยหรือกฎหมายไทยเนี่ยไม่มีผลย้อนหลัง กฎหมายเกี่ยวกับอาชญากรสงครามเพิ่งออกในสมัยนั้นเพราะนั้นบังคับใช้กับจอมพลป.ในอดีตไม่ได้
ครับ อือหือ
ก็จอมพลป.ก็เลยไม่ต้องติดคุกไม่ต้องโดนประหารชีวิตก็เลยสามารถที่จะอยู่ต่อแล้วก็มาปฏิวัติ
ครับ
นี่แหละปฏิวัติท่านถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ซึ่งเป็นสายตรงของนายปรีดีได้
ครับ
ทุกคนเริ่มหนีอยู่ต่างประเทศ
อืม
นะครับอาจารย์ปรีดีก็หนีต่างประเทศตั้งแต่บัดนั้นต้นมาสุดท้ายก็ไปอนิจกรรมที่
ครับ
ฝรั่งเศสนะฮะก็ไปที่จีนด้วยไปฝรั่งเศสด้วย
โอ้
นี่คืออดีตที่ผ่านมานะก็คือเพื่อนรักก็หักเหลี่ยมโหดกัน
ครับ อืม
เสร็จแล้วต่อมาเรื่อยๆสมัยจอมพลป.ก็จะมีปฏิวัติซ้อนกันไม่ซ้อนกันแล้วแต่เนี่ยนะ
ครับ
ปฏิวัติตัวเองก็เรียกว่าซ้อนตัวเอง
เออ
นะฮะปฏิวัติโดยคนอื่นปฏิวัติเรียกแต่ไม่สำเร็จเขาเรียกว่ากบฏ
ก็เรียกว่าปฏิวัติสอง เออ
มีกบฏใน10มีกบฏแมนฮัตตันสุดท้ายจอมพลป.แพ้เพราะใคร
ตัน แพ้ไหมครับแพ้
แพ้เพราะลูกน้อง ลูกน้องของจอมพลป.มีอยู่สนิทด้วยกันมี2คน
ครับ
คนหนึ่งก็คือพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์
ครับเออ
อีกคนหนึ่งคือจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
โอ้โห
นะพลเอกสฤษดิ์นี่เป็นผบ.ทบ.ตอนหลัง
ครับ
พลเอกเผ่าเป็นผบ.ตำรวจ
อืม
ในยุคนั้นตำรวจเขาบอกว่าภายใต้ท้องฟ้านี้ ไม่มี อะไรนะไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้
ครับว่า
นี่คำขวัญของตำรวจนะขณะนั้น
พลตำรวจเอกเผ่า
มีแจกอัศวินแหวนเพชรใครเป็นใครตำรวจเก่งๆก็ใส่แหวนเพชรให้เป็นอัศวินแหวนเพชรนะเพชรแท้ๆด้วยสมัยก่อนมันคงไม่กี่ตังค์สมัยนี้แพงไม่ได้แล้ว
เพชร ครับ
นะครับก็ สองคนนี้ก็ เป็นใบเบื่อใบเมากันสุดท้ายในการเลือกตั้งปี 2500 เขาบอกว่าเกิดการโกงมากที่สุดในประเทศไทย
ครับ
อันนี้เป็นข่าวที่ได้มาทีหลังนะสมัยนั้นเป็นไงไม่มีใครรู้ไงแต่เขาบอกว่าโกงมีพลล่มมีไพ่ไฟมีอะไรเงี้ยมีการเวียนธงเวียนเทียนเยอะแยะไปหมด
อืม อืม
สุดท้ายจอมพลป.ชนะเลือกตั้ง
ครับ
แต่มีเดินขบวนใหญ่ นักศึกษาก็เดินขบวนเข้ามาจอมพลป.บอกให้จอมพลสฤษดิ์ไปเจรจา
อ่า
จอมพลสฤษดิ์ก็ไปเจรจา เสร็จไปเจรจาปั๊บ แทนจะหันหลังไปหันหน้าเผชิญหน้านักศึกษา
ครับ
หันหลัง นักศึกษาให้นักศึกษายกขึ้น
ครับ
เทินไป ยกลอยตัวไปหาจอมพลป.
ครับ
แล้วก็คงบอกว่าหมดเวลาแล้วมั้ง
อืม
<laughs> ท่านคงหมดเวลาของท่านแล้วนะหลังจากนั้นจอมพลป.ก็หนีไปออกเขมร
หมดเวลาของท่านแล้วเออ ครับ
ออกไปที่เขมรแล้วก็สุดท้ายก็ไปลงเอยสุดท้ายที่ญี่ปุ่น
ครับ
ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นจนกระทั่งถึงแก่กรรม
อืม
นะครับที่ญี่ปุ่นนั่นเอง นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะ
อืม
ก็คือมีปฏิวัติรัฐประหารปฏิวัติกบฏก็ล้มกันอำนาจกันเอง
ครับ
สุดท้ายจอมพลสฤษดิ์แทนจะเป็นผู้นำประชาธิปไตยก็เป็นผู้นำฝ่าย ไหนผู้นำทหารนะคือเผด็จการ
ทหาร ครับ
นะเสร็จแล้วก็จอมพลสฤษดิ์ก็ให้จอมพลถนอมเป็นนายกก่อน นะให้พลเอกถนอมเป็นนายกเสร็จก็สลับมาแกก็มาเป็นแทน
ครับ
เพราะคุมในสภาไม่อยู่แล้วสภาวุ่นวายนั่นนู่นนี่สภา มันเขาอ้างของการปฏิวัติทุกครั้งอะว่ามีความไม่สงบเรียบร้อยรัฐสภามีคอร์รัปชันมี
และใช้แบบนี้มาตั้งแต่ยุคเมื่อก่อน
โอ้โหใช้มาตั้งแต่ 2,500 อาจจะใช้ตั้งแต่ 2490 เป็นต้นมาน่ะ
โอ้โห
นะเมื่อใช้กันมาก็คือใช้เป็นคาถามาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ชอบกับดรกับเป็นคาถามาเรื่อยๆสูตรสำเร็จ
เป็นคาถาอะไรก็ไม่รู้นักการเมืองขี้โกง
กับ
นักการเมือง ยกมือขอผลประโยชน์ขอนั่นขอนี่อะไรเงี้ย
ทำประเทศวุ่นวาย ทหารต้องเข้ามาแก้ไข
ทหารต้องเข้ามาแก้ไขก็แก้ไขจนสำเร็จ
กับ
<laughs> สำเร็จโรงเรียนของจอมพลสฤษดิ์เรียบร้อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปกครองประเทศต่อมา
กับ
นะหลังจากจอมพลสฤษดิ์เสร็จจอมพลสฤษดิ์ถึงแก่อสัญกรรมแล้วใช่ไหมก็รู้ว่าแกรวยเยอะแยะเลยใช่ไหม
กับ กับ
<laughs> คนก็รู้ว่าแกรวยแล้วแต่แล้วก็จอมพลถนอมก็เป็นต่อ
อืม
ระหว่างนั้นจอมพลป.กับนายปรีดีก็จะ บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะกลับมาตั้งพรรคการเมืองจอมพลสฤษดิ์ตายแล้ว
อืม กับ
ก็จะกลับมาตั้งพรรคการเมืองสู้ในระบอบประชาธิปไตยต่อ
อืม
พอจอมพลป.ตัดสินใจเรียบร้อยว่าจะกลับมาในประเทศไทยคืนนั้นก็ หัวใจวายตาย
กับ
ระหว่างจอมพลถนอมปกครองมาก็ยาวนานจนถึงยุค 14 ตุลา
กับ
14 ตุลามีการเรียกร้องประชาธิปไตย
อืม
ใช่ไหมท่านก็ตอนนั้นจอมพลถนอมจอมพลประภาสพันเอกณรงค์นี่ก็เป็น1ใน3คนที่ดูแลประเทศไทยอยู่
กับ
นะผมอ่านหนังสือพิมพ์จนถึงวันที่ 13 14 ตุลาเนี่ยยังเป็นฮีโร่อยู่เลยอัศวินม้าขาวเป็นผู้แก้ไขปัญหาเป็นคนดีสารพัด
กับ โอ้โห อืม
พอวันที่ 15 ไปแล้วเป็นทรราชแล้ว
กับ
เพราะในช่วงนั้นเนี่ยผู้บัญชาการทหารบกไม่ได้เป็น พลเอกจอมพลประภาสจารุเสถียรแต่เป็น
กับ
พลเอกกฤษศรีวรา
อืม
ที่กินข้าวเหนียวมะม่วงแล้วตาย
กับ
นะฮะที่หัวใจวายเป็นอะไรไม่รู้กินข้าวเหนียวมะม่วงตายได้เป็นยังไงนะถ้า กินข้าวเหนียวมะม่วงแล้วตายได้ในคนคงตายกันเยอะแยะในโลกเนี้ยนะฮะก็ ท่านก็เป็นผบ.ทบ.
ครับ
มีคนบอกว่านี่เป็นการรัฐประหารอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งร่วมมือกับนิสิตนักศึกษารัฐประหารจอมพลถนอมและคณะออกจากประเทศไทย
ถนอม ครับ
นะครับกว่าจะได้กลับมาอีกทีก็หลายสิบเป็นเกือบ10 ปีถัดจากนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
มาก็ต้องบวชเข้ามาเป็นต้นเนี่ยเอาล่ะคราวนี้นั่นคือเรื่องของการชนะ ของการเปลี่ยนแปลงการที่เปลี่ยนแปลงจริงก็คือ14 ตุลาเนี่ยเปลี่ยนแปลงเยอะนะ
ครับ
ถือว่าจะเป็นการปฏิวัติโดยประชาชนก็ได้
อีกหนึ่งครั้งนอกจาก 2475
แต่ร่วมกับทหารที่รัฐประหารด้วย
ครับ
ประมาณนั้น
อันนี้น่าจะถือเป็นการปฏิวัติแต่เป็นภาคเป็นของประชาชนด้วยและร่วมกับทหารแต่ครั้งแรกสองแต่ครั้งแรกไม่ใช่
ประชาชนร่วมกับทหารบางส่วน ครับ ก็ถัดจากนั้นมาก็จะเป็น ก็มีการปกครองโดยท่าน สัญญาธรรมศักดิ์
ครับ
อดีตประธานองคมนตรีนะครับท่านก็ปกครองคนก็เรียกท่านว่ารัฐบาลมะเขือเผา
อืม อ่า
เพราะว่าทำอะไรก็ไม่ได้ก็คือโอนอ่อนไปเรื่อยอ่อนแอประมาณนั้น
ครับ
มีฉายาว่ามะเขือเผาเลยนะฮะแต่แล้วหลังจากอาจารย์สัญญาเสร็จปั๊บก็มีรัฐธรรมนูญออกมาสภาสมัยนั้นเรียกสภาตามหนามม้านะร่างรัฐธรรมนูญเร็วมากแป๊บเดียวเสร็จแล้วเร็วกว่าสมัยปัจจุบันนี้อีกนะเสร็จแล้วก็เลือกตั้งปี17ออกมาพรรคประชาธิปัตย์เป็นนายก
อืม ครับ อืม ครับ
ก็คือหม่อมเสนีได้เป็นนายกใช่ไหม
อืม
เป็นเสร็จแล้วก็หลังจากหม่อมเสนีก็เป็นหม่อมคึกฤทธิ์
ครับ
อะไรเงี้ยพี่น้องก็สลับกันเป็น นี่คือตำนานที่เกิดขึ้นสมัยอาจารย์คึกฤทธิ์เป็นอาจารย์เสนีกลับมาไปอีกรอบหนึ่งรอบสอง
ครับ
เลือกตั้งใหม่ได้เป็นเพราะว่าหม่อมคึกฤทธิ์ยุบสภาใช่ไหม
อืม
รัฐบาล อาจารย์คึกฤทธิ์มี10 กว่าเสียงเองแต่ได้เป็นนายก
ครับแต่ก็ได้เป็นนายก
มันก็เลยปกครองลำบากเหลือเกินสุดท้ายก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่อาจารย์เสนีกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ระหว่างนั้นนักการเมืองทะเลาะกันเอง
ครับ อืม
ทะเลาะกันไปกันมาด่าไปด่ามาสุดท้ายเกิดจลาจล เกิดกรณีที่บอกมีคนยวนอพยพเข้ามาในธรรมศาสตร์โดนคนจับแขวนใต้ต้นมะขามเห็นไหม
อืม ครับ
หางนกยูงหรือมะขามหรือต้นไม้ตรงนั้นนะแล้วก็มีคนเอาตีมาเอาตีอะไรต่างๆเลยเกิดกรณี6
ครับ
ตุลาขึ้นมา สุดท้ายทหารก็ทนไม่ได้ปฏิวัติ โดยนำโดย พลเรือเอกสงัดชลอยอยู่ซึ่งท่านเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดในขณะนั้นเป็นครั้งแรกทหารเรือเป็นผู้นำปฏิวัติเลย
ครับ ครั้งแรกเลย
นะบิ๊กจอจอใหญ่นะได้มาเป็น
ครับ
ผู้นำการ ปฏิวัติหรือการที่เป็นรสช.หรือเป็นคณะอะไรสักอย่าง <laughs> จำไม่ได้แล้วนะก็ยึดอำนาจเสร็จแล้ว
ครับ อืม
ก็เชิญ ท่านองคมนตรีธานินทร์ไกรวิเชียร
ครับ
มาเป็นนายก
อืม
ท่านธานินทร์ก็ปกครองภายใต้กฎเหล็กเลย กฎหมายเป็นกฎหมายคอมมิวนิสต์สมควรตายอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นพระรูปหนึ่งบอกฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปด้วยยุคนั้น
ครับ อืมแล้ว ครับ
นะครับก็มันก็เลยเกิดการต่อสู้กันเยอะนักศึกษาประชาชนเข้าป่าไปมากมายจับปืนสู้รัฐบาล
ครับ
ทางทหารเห็นว่าอย่างนี้อยู่ต่อไปนี่คงลำบากแน่ นะรัฐบาลคุณธานินทร์ก็เคยพูดนะแกบอกว่าตัวท่านเนี่ย เหมือนกับเนื้อหอย
อืม
รัฐบาลก็เหมือนทหารก็เหมือนกับเปลือกหอยหุ้มไว้ให้รัฐบาลนี้อยู่ได้
เปลือกหอย กับ
ก็เลยมีฉายาว่า รัฐบาลหอย สื่อมวลชนตั้งฉายารัฐบาลหอย
รัฐบาลหอย
รัฐบาลอาจารย์สัญญาเป็นมะเขือเผา
กับ
รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลหอย
หอย
นะรัฐบาลหม่อมเสนีเป็นรัฐบาลฤาษีเลี้ยงลิง
กับ
และลิงเยอะแยะไปหมดเลยพวกนักการเมืองวุ่นวายนะครับเอาล่ะพอรัฐบาลหอย
อืม กับ
อยู่ได้สักพักหนึ่งเปลือกหอยก็ทนไม่ไหวไล่หอยออกไป นะนำโดย พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์
กับ
ซึ่งขณะนั้นคุณธนินทร์ไกรวิเชียรกับท่านพลเอกสงัดชลออยู่ก็สนิทกันดีนะ
เออ
ไม่มีนั่นแต่ว่า
สุดโดยสุดท้ายแล้วก็
โดนสุดท้ายแหละ ท่านก็ถูกโค่นไปทั้งคู่เลยแหละนะฮะทั้งพลเอกสงัดทั้งคุณธนินทร์ไกรวิเชียรก็โดนงัดเอาไปหมด
กับ กับ
ก็เป็นรัฐบาลของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เกิดขึ้น
กับ
พลเอกเกรียงศักดิ์ก็เป็นนายก
อืม
อยู่ระยะหนึ่ง มีการเลือกตั้งมีอะไรเรียบร้อยมีรัฐธรรมนูญร่างโดย ประธานร่างรัฐธรรมนูญในขณะนั้นเนี่ย
ครับ
ชื่ออะไรรู้ป่ะ
ชื่ออะไรครับท่านครับ
มีชัย <laughs> มีชัยฤชุพันธ์
<laughs> ในยุคนั้น
เป็นคาถาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเลยนะมีชัยฤชุพันธ์เป็นรองนายกด้วยแล้วเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมานะครับรัฐธรรมนูญสมัยนั้นเนี่ยอนุญาตให้คนนอกมาเป็นนายกได้
กับ กับ
ก็จาก สมัยนั้นก็เลยเกิดกรณีที่เรียกว่าปฏิวัติเงียบปฏิวัติซ้อนเกิดขึ้น
กับ
ในยุคนั้นเลย
นี่คือจุดเริ่มต้น
หยุดเริ่มต้น
ของการที่บอกว่าปฏิวัติเงียบปฏิวัติซ้อน
ครับ
เราคงเล่าไปจนถึงมาถึงยุคปัจจุบันคงเวลาคงไม่พอดรครับแต่จะบอกว่าเนี่ยที่มาที่ไปของการปฏิวัติซ้อนมันเคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์บ้านเรา
ใช่จอมพลถนอมเคยปฏิวัติตัวเอง
อ่า
นะเมื่อปี 14ปฏิวัติตัวเอง
กับ กับ
จอมพลไม่ใช่จอมพลขออภัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์
กับ
ก็ดำเนินการปฏิวัติซ้อน
ก็เคย
พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์
อ่า
โดยพลเอกเกรียงศักดิ์ลาออกคือคนไม่รู้มันปฏิวัติเหมือนเงียบ
กับ อืม
ปฏิวัติเงียบก็คือหมดอำนาจไปแล้ว
กับ
แล้วค่อยๆลาออกไป
อืม
แล้วก็ดำเนินการต่อมาโดยรัฐบาลใหม่ก็คือรัฐบาลของพลเอกเปรมติณสูลานนท์
กับ
นั่นคือปฏิวัติเงียบ
โอ้โห
ซ้อน ทุกวันนี้ก็มีการซ้อนหรือยังก็ไม่รู้
ครับ <laughs>
ที่เขาบอกว่าเราจะมีปฏิวัติ
และณวันนี้เลยไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างชาติเองสื่อในบ้านเราเองก็มีความกังวลดรครับว่าจะเกิดการปฏิวัติซ้อนขึ้นถามณวันตรงนี้ครับดรครับมีโอกาสไหมครับดร
ครับ ครับ คือการปฏิวัติซ้อนมันคือการเปลี่ยนอำนาจ
ครับ
อำนาจอะไรอำนาจควบคุมอะไรที่สำคัญที่สุดในขณะนี้คืออำนาจควบคุมทหาร
ครับ ถูกต้องครับ
ถ้าหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติไม่สามารถควบคุมทหารได้
เออ
มันก็เสียอำนาจไปแล้ว
เออถูกครับ
วันนี้ใครบอกว่าไม่มีปฏิวัติซ้อน ผมยังมองว่าโดนปฏิวัติไปแล้วหรือยัง
อืม
เพราะอำนาจตรงนี้มันหายไปแล้วเนี่ย
เออ
เขามอบให้ผบ.ทบ.หมดแล้ว
ใช่ครับ
ผบ.ทบ.นี้มีอำนาจในการโยกย้ายกำลังทหาร
ใช่ครับ
ผบ.ทบ.ในฐานะเลขาธิการ ของคสช.
เออใช่ครับ
ผบ.ทบ.จะสั่งว่า พี่หมดเวลาแล้ว
อืม
ก็
ก็เหมือนในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นไปได้
เหมือนจอมพลป.โดนจอมพลสฤษดิ์เชิญอยู่ดีก็ออกนอกประเทศไปเลย
ครับเออ
ไม่ต้องเอาทหารออกมาไม่ต้องรถถังออกมาด้วย
ไม่ต้องใช้อะไรเลย
ไม่ต้องใช้เลย
แค่บอกเดินไปบอกว่าพี่
ทหารแค่หมวดสองหมวดเดินเข้าไปบอกท่านนายกท่านนายกก็ขับรถหนีไปแล้ว
อื้อหือ
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยจอมพลป.เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสมัยไหนอีกอะสมัยรัฐบาลท่านเกรียงศักดิ์
ดรครับแล้วสิ่ง
อยู่ดีลาออกกลางสภาไปเลย
ที่เราเป็นมาตั้งแต่ยุคคณะราษฎรสิ่งที่เราเรียกร้องประชาธิปไตยณวันนี้
ครับ
มันทำไมมันถึงกลับกลายเป็นว่าเราเกิดการรัฐประหารตั้งหลายต่อหลายครั้ง10กว่าครั้ง13ครั้งดรครับ
ครับ
มันถึงมากมายขนาดนี้แล้วประเทศไทยเหมาะกับคำว่าประชาธิปไตยหรือยังครับ
ก็คือมันก็เลยเป็นที่อ้างว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆไง
ครับ
เหมือนตอนนี้จีนเนี่ยเขาเป็นคอมมิวนิสต์ใช่ไหมแต่ประเทศจีนเรียกตัวเองเป็นประชาธิปไตย
ครับ อืม
ประชาธิปไตยประชาชน
ครับ
ลาวเป็นประชาธิปไตยประชาชนก็มีพรรคเดียวพรรคคอมมิวนิสต์
ชนอ่ะ ครับ อ่า
การสรรหาเกิดจากพรรคคอมมิวนิสต์หมด
อ่า
เวียดนามก็เหมือนกัน
ครับ
นะไทยแล้วก็เป็นประชาธิปไตยแบบไทยไทย
ไทยไทย
อันนี้น่ากลัวมากเลย ท่านอาจารย์ลิขิตที่ท่านถึงแก่อนิจกรรมไปแล้วนะ
ครับ
ก็เคยบอกมันไม่มีประชาธิปไตยแบบไทยๆประชาธิปไตยเราลอกเข้ามาแบบสากลทั้งนั้นแบบไทยๆนะไม่มีในโลกหรอก
เออ
ก็เราต้องแบบสากลเข้ามาเล่น
ครับ
จะเอาแบบไทยๆหรือแบบสากลล่ะ
ที่มาที่ไปวันนี้ครบถ้วนชัดเจน
ครับ
และประชาธิปไตยแบบไทยๆมันไม่มีหรอก
มันไม่มีแต่ว่าการที่บอกว่าจะมีรัฐประหารซ้อนหรือไม่ซ้อนบางครั้งมีไปแล้วยังไม่รู้เลย
เพราะรัฐประหารเงียบมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วอ่า
เขาเงียบไปแล้วเขาเงียบไปอย่างขนาดนี้บอกว่าจอมพล ทางท่านพลเอกเกรียงศักดิ์โดนปฏิวัติเนี่ยใครจะไปรู้
เออ ไม่รู้เพราะมันเงียบ
ไม่รู้ ก็มันเงียบ มันเงียบอะแต่มันโดนแล้ว
ครับ
อำนาจหมดก็คือการโดนรัฐประหาร รัฐอำนาจรัฐของฝ่ายนี้หมดไปแล้วแต่ประเทศไทยก็ยังอยู่ถูกไหม
ครับ ถูกครับเออ
บางครั้งสภาก็ยังสภาเดิมนะ
เออ
จอมพลถนอมเนี่ยโดนรัฐประหารใช่ไหม
ครับ
ถามว่าสภาที่เชิญอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ขึ้นมาเป็นนายกสภาเดิมไหม
สภาเดิมหมด
สภาเดิม
โอ้โหเรื่องนี้น่าคิดครับดรหรืออาจจะเกิดขึ้นแล้วกับบ้านเราก็ได้
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
ให้คิดเอาเองกันแล้วกันว่าเกิดขึ้นหรือยังนะครับ
ดรครับการเกิดรัฐประหารถ้าเกิดอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดมันจะระบบทั้งหมดมันจะกลับไป reset ใหม่ไหมครับดร
คือผมคิดว่าคงไม่เป็นอย่างนั้น เพราะอย่าลืมว่าคนที่เป็นคนทำรัฐประหารเนี่ยคือ
ครับ
ทหารเองก็ตามเนี่ย
เออ
เขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
ครับ
แน่นอนเลยการทำรัฐประหารในปัจจุบันนี้อาจจะสืบเนื่องจากเศรษฐกิจก็ย่ำแย่รายได้ก็ไม่มีเงินคงคลังก็เหลือน้อย
อ่า ครับ
ผู้ห่วงใยประเทศชาติก็จะมากอบกู้
อืม
เมื่อกอบกู้เสร็จแล้วก็จะคืนอำนาจให้ประชาชน
ครับ
เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้ปัญหาสำคัญ ของประเทศชาติเราเนี่ยคือการปกครองเราไม่เป็นสากล
เออ
มันเป็นเหตุให้โดนตัดความสัมพันธ์เยอะแยะไปหมดทางเศรษฐกิจทางการเมืองสังคมการทหารมันโดนหมดเมื่อโดนหมดแล้วเนี่ยมันก็ลำบากไง
มันเชื่อมโยงกันหมดอ่า ครับ
พอต้องกลับมาให้ได้เร็วที่สุดเท่าไหร่เนี่ยสหภาพยุโรปเองอเมริกาเองประเทศทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นประชาธิปไตยเขาก็จะกลับมาคบเราเหมือนเดิม
โอ้ดรมองว่ามันไม่ได้ reset
มันไม่ได้ดีแต่มันอาจจะล้มไอ้ที่มันผิดเนี่ย
อ่า
ไปตั้งใหม่ที่มันถูกก็ได้
โอ
มันเป็นความหมายสำคัญไง้เพราะว่าคนทำรัฐประหารคือทำแบบเดิมประชาชนคงไม่เอาด้วย อย่าลืมว่าประชาชนในยุค 4.0 เนี่ย
ครับ
ตามศัพท์รัฐบาลนี่นะโอ้โหเขาข้อมูลไปถึงเร็วมากใครทำอะไรไม่ดีปั๊บนี่จะเห็นจะรู้หมดครับ
ครับ รวดเร็ว อืมอ๋อไม่น่าเริ่มมองไม่ใช่การ reset แต่อาจจะโละทิ้งบางอย่างที่มันไม่ดีแล้วก็เริ่มต้นใหม่
ไม่ใช่ reset ครับ ใช่เพื่อความปรองดองด้วยเพราะฉะนั้นการรัฐประหารต่อไปก็จะรัฐประหารเพื่อความปรองดองปรองดองนี้ไม่ใช่ทะเลาะกัน
อืมครับ แต่ดรพูดว่าการรัฐประหารครั้งต่อไปสมมติการรัฐประหารครั้งต่อไป
ไม่ใช่ป้องกัน ครับ
แปลว่ามันมีแนวโน้มจะมีแหละครับดร
คือ ไม่รู้สิ คือบางกอกโพสต์ไม่ใช่บางกอกโพสต์ขอไปวอชิงตันโพสต์เนี่ยนะ
ครับ
เขาเป็นสื่อมวลชนที่เป็นรายแรกที่ พบไอ้เรื่องวอเตอร์เกตนะจำได้ไหม
อ่าครับอ่าการ
เป็นภาพยนตร์ด้วยนะวอเตอร์เกตก็วอชิงตันโพสต์นี่แหละ
ครับ ก็เหมือนกันเออ
ทำให้นิกสันต้องลาออกเลย
ใช่ครับ
นี่ก็คืออาการมันไม่คงไม่ธรรมดาที่เขามาวิเคราะห์แบบนี้
อืม
เขาอาจจะเห็นจากพารามิเตอร์หรือว่าตัวแปรต่างๆในประเทศไทยเนี่ยนะว่า
ครับ
มันมีการเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนโน่น
มันมีแนวโน้ม
แล้วมีแนวโน้มประสบความสำเร็จด้วย <laughs> คืออาจจะมีแนวโน้มรัฐประหารแต่ไม่สำเร็จก็เป็นกบฏใช่ไหม
ครับ
แต่เขาบอกแนวโน้มความสำเร็จของประเทศไทยเนี่ยสูงกว่าบูรุนดีอีก
โอ้โหสูงกว่าเหรอครับ
บูรุน ดีนี้โอกาสเกิดมากกว่าเราแต่ของเราถ้าเกิดแล้วประสบความสำเร็จ
และทุกครั้งที่มีการรัฐประหารครับดรครับเขาบอกว่า
ครับ
ถ้าประชาชนไม่เอาด้วยเหมือนผู้ใหญ่รัฐบาลท่านนี้ ช่วงนี้พูดว่าถ้าประชาชนไม่เอาด้วยปฏิวัติรัฐประหารมันไม่สำเร็จหรอก
ส่วนใหญ่ประชาชนเอาด้วยเสมอ เพราะอะไร
<laughs> นะแต่ไหนบอกประชาชน
เพราะนี่เป็นประชาชนชาวไทย
โอ้ครับ
ประชาชนชาวไทยเห็นผู้มีอำนาจปั๊บก็ยอมหมดเลย
เออ เอาด้วย
มีใครสู้ไหมไม่มี
เอาด้วยเสมอ
เอาด้วยเสมอ แต่คุณลดปืนลงเมื่อไหร่คุณลำบาก
เออ
เหมือนขึ้นหลังเสือ คุณต้องขี่ไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
อันนี้มันก็เป็นปัญหาว่านี่แหละคือทำให้ผู้มีอำนาจไม่ลงไม่ได้ไง
อืม
เขาก็อาจจะอยากลงก็ได้แต่ลงยังไง
คิ อืม
ลงเดี๋ยวคุณก็เล่นเขาอีก
เออเสือจะกินหรือเปล่าก็ไม่รู้เออ
เดี๋ยวเสือมันกินก็เลยลงไม่ได้ก็เกาะอยู่อย่างนั้นน่ะไม่รู้คนหรือเสือจะตายก่อนกัน
ก็วัดกันเออหน้าสุดท้ายแล้วนะวันนี้กับสิ่งที่เราเป็นอยู่เราต้องใช้แค่คำเดียวไหมครับดรแค่คำว่าอดทนหรือเปล่าครับ
คือคนไทยเรายึดถือกฎแห่งกรรมไงสุดท้ายทุกคนก็ตายหมดนะ
อ่า
ต้องบอกเขาว่าอยากตายแบบไหน
ครับ
อยากตายแบบประชาชนเขายกย่องสรรเสริญหรืออยากตายแบบประชาชนเขาบอกว่า ตายไปก็ดีแล้วแผ่นดินก็ได้สูงขึ้น
อืม
ใช่ไหม นี่แหละคนทำอะไรก็ตามเนี่ยอย่าลืมว่า คนรุ่นหลังเป็นคนตัดสิน
ครับ
คนรุ่นที่ท่านเป็นอยู่ท่านมีอำนาจอยู่ ท่านอยากทำอะไรตามใจชอบก็เชิญตามสบาย
ครับ
แต่วันที่ท่านจากโลกนี้ไปท่านจะจากโลกนี้ไปอย่าง ผู้มีเกียรติ
หรือ
หรือผู้ที่ถูกสาปแช่ง
โอ้โห
นะเป็นทรราช
ครับ
หรือเป็นรัฐบุรุษ
ครับ
ให้เลือกเอาเพราะผมคิดว่าทุกคนอยากเป็นรัฐบุรุษแหละเพราะตายไปเงินทองอะไรสะสมไปไม่ได้อำนาจที่มีอยู่ก็ต้องทิ้งไว้
ครับ ครับ
แต่ความดีงามจะอยู่ตลอดไป นะครับ
ครับครบถ้วนจริงครับดรครับขอบคุณเหลือเกินครับ
ครับสวัสดีครับ
หลายคนอาจตั้งคำถามว่าเราจะหยุดวงจรรัฐประหารอย่างแท้จริงได้อย่างไรคำตอบคงอยู่ที่การสร้างความเข้าใจให้ทุกคนตระหนักว่ารัฐประหารไม่ใช่ทางออกของทุกเรื่องการล้มระบบประชาธิปไตยแล้วสร้างขึ้นใหม่แก้ปัญหาเดิมไม่ได้การศึกษาบทเรียนที่ผ่านมาในอดีตนั้นและพยายามหาทางแก้ไขไปตามกลไกทางการเมืองจะสร้างความเข้มแข็งให้การเมืองไทยในอนาคต ผมจะบอกให้นะปฏิวัติเนี่ยถ้าประชาชนไม่เอาด้วยไม่มีทางทำได้เลยปฏิวัติไม่ใช่สิ่งน่ากลัวเลยหากประชาชนไม่เอาด้วย